สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นคลิปหลังหวยออกนะครับเนาะ แอดก็ มาตามเจ๊ฮิงนะครับ ได้ข่าวว่าเจ๊ฮิง ถูกหลายแสนเลยทีเดียวนะครับ ก็ แต่ก่อนอื่นแอดจะไปตามคุณยายนะครับ ที่ฝันได้3ตัวตรงๆนะครับ ไปดูว่างวดที่แล้วแกฝันยังไงนะครับ เสียดายนะครับแอดเสียดาย คลิป ที่เขารำกันนะครับรำเยอะมากและสวยมาก แต่ปรากฏว่าแอดมือไปโดนนะครับลบทิ้งหมดเลยนะครับ คลิปเมื่อวานก็เลยดูไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้นะคุณแม่ น่าจะทำกับข้าวอยู่ สวัสดีครับคุณแม่
จ้า
ยังไงเนาะคุณแม่งวดที่แล้ว ฝันยังไงถึงได้3ตัวตรงๆ
ฟันว่า พูดถึงลูก พ่อหลวงอาวาสลูกประดิษฐ์ ให้มาบอกเลขนะ
อ๋อคือก่อนนอนคุณแม่ก็บนบานอย่างนั้นเหรอ
บนบานครั้งที่หนึ่ง
อืม
บนว่า หลวงพ่อเป็นหลวงพ่อปุด
อืม
หลวงพ่อนอด
จ้า
หลวงไอ้พ่อทิ้งพ่อลาน
จ้า
ให้มาบอกเลข หนูด้วยหนูมันอยากจนแล้วลานไปเรียนที่กุ
อืม
ราชนะ
โคราชอ๋อ
ที่กุราชแล้วก็ นอนไปก็เห็นงูนะ
งูแบบไหนคุณแม่
งู
พญานาค
พญานาคมันออกมาจากรูนะร่วมเนาะรูเนาะ
อ๋อ อืม รู้
ออกมานี่ ยาวแถวนี้นะ
อืม
ออกมาปั๊บ
อ๋อตัวเล็กเหรอคุณแม่พญานาคตัวเล็ก
ไม่เล็กดอกนี่ เลขหมวดนี้นะ ถ้าได้ อยากได้นะ235
อ๋อคือพญานาคพูด
พญานาคนะบอกแม่นะ
เออ พูดเป็นภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลย
อ๋อ
แม่ก็ตื่นเลยนะ
อ๋อบอกว่าเลขงวดนี้ออก
ออก235
โอ้โหตรงๆเลย
ตรงๆเลย
อืม
บอกใครใครก็ไม่เชื่อนะ
อืมไม่มีคนเขาเชื่อตามเนาะ
ไม่เชื่อตามก็แม่ก็เอาคนเดียวนะ
โอ้โห ก็ถูกคนเดียวตรงๆก็พอได้เนาะคุณแม่เนาะ
ทุกคนเดียวตรงๆเลย ถ้าบะเลขไม่อันก็ได้ 2-3 หมื่น 40,000 แหละ
โอ้ก็ถือว่าถูกก็ได้เยอะอยู่เนาะ
จ้า
อืม
อันให้บาท200 200
โอ้ อันนั้นเอาเอกชนเนาะ
สองตัวก็40 บาท
<laughs> อ๋ออันเนาะ
อัน
อ้าวถ้าวันนี้คุณแม่ฝันยังไงอย่าลืมบอกลูกด้วยนะ
จ้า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  ไม่ยังไม่ลืมยังไม่ฝันเลย
ถ้าฝันบอกด้วยเด้อ
จ้า
3ตัวตรงๆอย่างนี้เนาะ
ให้ตรง
ยังไงก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางอีกเนาะ
ๆจ้าบอกเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าอาวาสอะไรเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
จ้า เรียกมาทุก หมดเลย
แล้ววันนี้ขอบคุณคุณแม่นะครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
ครับเพื่อน FC ครับ วันนี้แอดกำลังตามหาเจ๊ฮิงนะครับ ได้ข่าวว่าวันนี้เจ๊ฮิง รับเละนะครับ กำลัง เฮ็ดเวียกอยู่ครับพี่น้อง เจ๊ง ว่างบอว่างบอ สวัสดีจ้า สัมภาษณ์หน่อยจ้าได้ข่าวว่างวดนี้รับเละเลย
โอ้ก็ได้พอถูถูไถไป
แหมถูถูไถ่ไถถ่อมตัว ได้ข่าวว่าได้หลายแสนอยู่
ก็ได้มาสามงวดสี่งวดติดติดกันเว้นแค่58เองไม่ได้ตามเขา ก็เลยไม่ได้
งวดนี้รับไปเท่าไหร่งวดนี้
รับไปเกือบ400,000
โอ้เกือบ400,000
จ้า
อ๋อเดี๋ยวไปนั่งคุยกันตรงนู้นก่อนไปสักหน่อยนึงขอสัมภาษณ์หน่อยมา
จ้า จ้า
เลขได้มาอย่างไงเนาะอ่ะโอเคเนาะ
โอ้
เดี๋ยวนะครับเพื่อน FC เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนั้นหน่อย อ่ะสวัสดีเจ๊ฮิงอีกรอบเนาะสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยังไงเนาะวันนี้ได้เยอะเหลือเกิน
โอ้ก็พอได้อยู่ค่ะ
ไม่ได้มาตามงวดเดียวเนาะ
น่า
ยังไงเพื่อน FC เขาบางคนเขาซื้อไม่ถูกเลขธูปหนองหงส์น่ะ
ก็ ยายบอกว่า28นะมันออกใต้
ไปแล้วเนาะ
รัฐบาลไปแล้ว
82เนาะ
82แต่เหลือ83มันใกล้เคียงกันก็เลยหาซื้อสลากลอตเตอรี่ไว้
ก็มีแค่2ตัว32กับ83เนาะ
จ้ะ
23กับ83นี่เอง
จ้ะ
ก็เลยถูกกัน แล้วก็ฝันดี
จ้ะ
แล้วมาตรงกับอะไรนะพระธุดงค์ที่มา
พระธุดงค์มา ก่อนวัน ที่ออกสลาก2 วันติดมาบอกว่าไปจ้ะ
83เนาะ ตอน เจฮิงซื้อแล้วฝันดีไหมเนี่ย
ซื้อแล้วก็ฝันดีฝันมีแต่คนเขาฝันเกี่ยวกับคุณยายตลอดว่า
ตอน
คุณยายได้เข้าของเข้าบ้านอย่างนี้ยายว่าโอ้นั้นพระธุดงค์เขาเขียนให้ก็คงจะเลขนี้แหละมั้งมันเข้ากับเลขน้องหงที่เราไปจุดธูปขอ ก็เลยใจชอบ
แล้ว ไอ้532นี่ได้มายังไง
532คือว่าแบกข้าวสารแบกอะไรช่วยกัน
ได้532เลย
532 เลย้
โอ โหก็ถือว่างวดนี้รับเละเลยเนาะ
จ้ะเพราะว่าสระน้องหงนี้เขาให้โชคจริงๆ
โอ้โหก็งวดนี้มีลุ้นไหมเจ๊
มีน่าจะมีลุ้นแหละ
ตั้งแต่ได้ข่าวว่าตั้งแต่เส้นไหว้เมื่อวานน่ะ
จ้ะ
เจ๊ฮิงฝันว่าอะไร
ฝันว่ากลับมาที่บ้านแล้วก็ฝันว่าอู้ตาเขามีตาสองคน นั่งโต๊ะ กินเหล้ากันแบบคุยกันแบบเหมือนกระนุงกระหนิงเหมือนไม่ได้พบปะกันมานานเขาคุยแล้วก็คุยกันไปด้วย เขาได้ทั้งเหล้าเบียร์ หัวหมูเป็ด กินกันเขาสงสัยจะอิ่มกันแหละเขา
โอ้ที่เราไปเส้นไหว้เนาะ
จ้าเขาคงจะอิ่มกันแหละเขากินเขาคุยกัน
ขนลุกเนาะ
กระนุงกระนิงเลย
อ๋อ วันนี้ก็น่าจะมีลุ้นหนีไหมเจ๊ฮิง
จ้ะน่าจะมีลุ้นเพราะว่าเลขมันก็ ไม่ไกลเท่ากันเท่าไหร่เพราะว่า73ก็83มันอยู่เคียงข้างกันอย่างอยู่แล้วอ่ะ
732เนาะบางทีอาจจะมา273ก็ได้
จ้ะ 73ไม่รู้แหละแล้วแต่
เนาะ
FC เขาพิจารณาเอา
เนาะต้องตัดเล่นเนาะ
จ้ะ
เพื่อน FC บางคนงวดที่แล้วก็ไปเล่นหนักแต่32 83ไม่เอา
ใช่ จ้ะ
เนี่ยเล่นมันเป็นเรื่องของดวงเนาะ
จ้ะ
งวดนี้ได้เท่าไหร่นะได้ข่าวว่า
400,000
โห 400,000จริง
จ้ะ
3-4 งวดได้ล่อไปเท่าไหร่แล้วไม่เป็นล้านนะ
เกือบล้านนะเกือบล้านนะ
โอ้โหเพื่อน FC ครับ
หลุดหนี้หลุดสินหมดเลย้
เอ ยดีใจกับเจ๊ฮิงด้วยเนาะ
จ้ะ
เอาละเนาะงวดนี้ ไหนได้ข่าวว่าซื้อลอตเตอรี่อะไรไว้โชว์หน่อยจ้ะ
ซื้ออยู่จ้ะ ซื้อแล้วจ้ะหาซื้อไว้แล้วจ้ะ
แอดจะซูมนะเพื่อน FC นะ โอ้823 732นะเจ๊ฮิงเนาะ
จ้ะ
อ่ะโอเคขอบคุณครับเจ๊ฮิง
จ้ะ
ถ้าฝันดียังไงอย่าลืม บอกด้วยเด้อเจ๊ฮิงถ้าฝันดียังไงก็อย่าลืมแบ่งปันเพื่อน FC โชคดีชาแนลเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวจะบอกจ้ะ
เดี๋ยวแอดจะมาตามนะเพื่อน FC เนาะ
เพราะว่าอยากให้ FC เขาได้เงินกิน
จะได้ร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันเนาะ
สะเดาะเคราะห์ปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า
จ้ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทำบุญกัน
ได้ข่าววันนี้เดินสายรับทรัพย์เต็มๆเลยใช่ไหม
เดินสายรับทรัพย์
โอ้โห
กริ้งกริ้งรับกริ้งกริ้งรับ
โหดีใจกับเจ๊ฮีเนาะเงินเต็มกระเป๋าเลยสิท่าเนาะ
จ้ะ
เอาละเอาวันนี้ต้องขอบคุณเจ๊ฮีเนาะ
จาก
เลขน้องหงนะ นี่นะครับเพื่อน FC เนาะ เลขน้องหงนะครับ เผื่อบางท่าน อาจจะดูเลขทูปไม่ชัดเนาะ ให้เจ๊ฮีย้ำอีกทีหนึ่ง เอาละครับเพื่อน FC เนาะ
แต่แปลกมากเลยจุดแล้วมันเลขมาสองข้างเลยอ่ะ ทูบอันเดียวแต่มา6ตัวเลย
คือทุกครั้งเจ๊ฮีงตั้งแต่ ที่เข้า2 ครั้งเนี่ยพอแก้บนเขาก็จุดเลยเนาะจุดต่องวดเลยเนาะ
จ้ะจ้ะ
แล้วก็ออกต่องวดเลย
จ้ะ
เพียงแต่ว่า2 งวดที่แล้วเลขเหมือนกันทั้งสองรอบเลย
จ้ะ แต่มันแปลกงวดที่แล้วมัน32ออกสองตัวเหมือนกัน
ไม่แน่อาจจะมางวดนี้นะ
จ้ะ
32นะงวดที่แล้วอย่างนี้นี่32อีก
จ้ะ จ้ะ
โอ้โหมีลุ้นนะเจ๊เฮงเนาะ
มีลุ้นเพื่อคนที่ FC หมดไปเยอะไง32
ใช่อาจจะมางวดนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
จ้ะ ทูบคนละบ้าน
แต่759ก็สวยมากเลยเนาะ
จ้ะ
เป็นเลขอาจจะเป็นเลขมงคลก็ได้ 759 นะ
แล้วทูบที่คุณยายจุดนะมัน แปลกมากเลยมันมี132กับ732มันอยู่คนละด้านกัน เป็น6ตัวเลย
เอาละครับ อ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ๊ฮีนะ
จ้ะ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันเนาะ
จ้ะ
ยังไงงวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกเนาะเจ๊ฮีเนาะ
จ้ะขอให้โชคดี
ขอให้เฮงๆปังๆเนาะวันนี้
จ้ะขอให้โชคดีทุกท่านนะ
จ้าถ้า อย่าลืมนะฝันดีก็อย่าลืมบอกแอดด้วย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ๊ฮีนะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเราค่อยมาตามเจ๊ฮีกันใหม่นะครับเพื่อน
สวัสดีค่ะ
FC เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ